สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มาส่งต่อพอให้ได้รู้ข่าวมี3เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกแม่เพ็ญมีโพสต์วันนี้มีคนแปลกหน้านำของมาวางไว้ให้หน้าบ้านขออนุญาตทิ้งนะคะขอความกรุณารบกวนอย่ามาที่บ้านอีกนะคะพื้นที่ส่วนบุคคลเก็บเงินไปรักษาตัวเองนะคะไม่เคยกินไม่เคยใช้ที่ส่งมาให้แม้แต่ชิ้นเดียวทิ้งและทำลายอย่างเดียวจ้าเก็บหลักฐานไว้เพียบเตรียมตัวรอนะคะแฮชแท็กเกลียดคนนี้จังเกลียดจุดจุดจุดเข้าไส้แสดงว่าคนนี้มาบ่อยแม่เพ็ญรู้จักชื่อด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้มาบ่อยๆต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปถามถึงวัตถุประสงค์แล้วนะครับว่ามาเพราะอะไรโพสต์ต่อมาเป็นภาพความสุขในวันแม่นี่แหละครับความสุขที่แท้จริงต้องเกิดกับคนในครอบครัวก่อนดีที่สุดแม่เพ็ญมีโพสต์ขอบคุณลูกชายมีข้อความว่าวันแม่วันยายขอบคุณนะคะที่พาแม่มากินข้าว และสุดท้ายเป็นความเสมอต้นเสมอปลายเห็นอยู่บ่อยๆที่น้องทำแบบนี้น้องมีโพสต์ภาพพร้อมบอกรักแม่นะครับแฮชแท็กสุขสันต์วันแม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ